พบพ้อกันอีกแล้ว แนวทางนอยลาวมื้อนี้ เหมือนเดิม ประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ไปกลับบนล่างนะครับ จัดไปพี่น้อง หาค่ากับข้าวแต่ละมื้อ มื้อละสี่ร้อยห้าร้อยก็เอา เล่นน้อยๆแต่เล่นนานๆ ไม่โลภไม่จน เก็บเล็กผสมน้อยไป มื้อละสี่ร้อยห้าร้อย เก็บไว้เงินไปเที่ยวปีใหม่พี่น้อง หาทางนี้ละ บ่มีทางหาก็หาทางนี้ละ พอได้อยู่ มื้อละห้าร้อยหกร้อย มื้อลางมื้อลางมื้อก็สี่ร้อยห้าร้อย มื้อใดมีเวลาเล่นก็ มื้อใดมีเวลาเล่นแหน่ก็พอได้อยู่ มื้อใดคางานก็เล่นสองนอยสามนอย พิเศษปกติ วี ไอ พี ชุดใหญ่ ใหญ่ไฟกระพริบ เล่นตั้งแต่หกโมงเช้ายันหกทุ่ม ทุกลาวทุกนอยนะครับ ชุดนี้ จัดไปครับ หวยหุ้นก็เล่นได้นะครับ ชุดนี้ ทั้งลาวทั้งนอยทั้งหุ้น ยีกี ถ้าชอบเล่นนะ ไม่ชอบเล่นก็เล่นเพราะพิเศษก็ได้นะครับ พิเศษจะไม่ค่อยไม่พลาดนะครับ พิเศษ พิเศษปกติก็ได้นะครับ ชอบเล่นเฉพาะกิจก็ได้ กาชาด ถ้าชอบหน่อยไหนก็เล่นหน่อยนั้นนะครับ จัดไปครับ ชุดใหญ่ ทุกลาวทุกหน่อยทุก อันนี้ชุด อันนี้วันนี้นะครับ วันนี้โชคดีครับ